เริ่มครับ สวัสดีค่ะ
อ้าว
วันนี้เป็นการเก็บตัวในวันที่สามแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
happy มากๆค่ะสนุกกับกิจกรรมกองทุกกิจกรรมเลยค่ะ
ค่ะและอ่าสามวันสองวันที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างรู้สึก
กิจ กิจกรรมคือซีค่อนข้างใช้พลังงานเยอะมากเพราะสนุกมากแล้วก็เต็มที่กับทุกกิจกรรมจริงๆแล้วก็ซ้อม
เออเออเออ
Opening Show ค่ะสนุกมากแล้วก็ทุกคนเนี่ย
เออ
hap ทุกคนเนี่ยสวยแล้วก็เต้นแบบเก่งมากๆเลยอยากให้ทุกคนมาดู Opening Show มากเลยค่ะ
แล้วเตรียมพร้อมอย่างไรบ้างในวัน final นี้แล้วจะถึงไวเนี่ยคุณ
พยายามซ้อมเดินอยู่ค่ะซ้อมเดินเพราะว่าซีไม่ได้มีประสบการณ์อันนี้คือเวทีแรกของซีเลยซีอารมณ์หนีเรียนสัตวแพทย์เพื่อมาประกวดนางงามเลยนะคะเนี่ยก็พยายามหัดเดินอยู่ค่ะก็พยายามชินกับส้นสูงก็เมื่อวานก็ล้มไปประมาณสองรอบ
อืม เหรอ ได้ค่ะอ่ะกดดันไหมต้องบอกว่าเป็นการอ่ะประกวดครั้งแรกของซี
<laughs> ถามว่ากดดันไหมเหรอคะ อืมเอาจริงๆก็มันไม่ได้กดดันขนาดนั้นนะคะเพราะว่าเราอยากทำให้ตัวเองดีขึ้นกว่าอยากทำให้ตัวเองดีขึ้นพัฒนาขึ้นในทุกๆวันคืออยากให้ตัวเองดีขึ้นกว่าเมื่อวานนี้มันเป็นแรงกดดันที่พยายามที่อยากทำให้ตัวเองดีขึ้นไม่ได้ไปเทียบกับใครนะคะอยากให้อยากให้สู้กับตัวเองในวันที่ผ่านมาแล้วก็สู้กับตัวเองในวันพรุ่งนี้ค่ะอยากทำให้ตัวเองดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ
อืม ได้เลย อ่า Popular Vote ขอกำลังใจคุณผู้ชมทางบ้านก่อน
ขอกำลังใจทุกคน Popular Vote นะคะ เพื่อเข้ารอบ Fast Track ของคนสุดท้ายค่ะ เอ็ม จี เอส พี ศูนย์ เก้า ฝากเป็นกำลังใจให้ เอ็ม จี คนนี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวสุพรรณบุรีไปประกวดในเวทีใหญ่นั่นเองค่ะ